สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะตอนนี้ก็อยู่บนถนนหมายเลขสิบสองนะคะจะตีก็ออกมาตั้งแต่ชัยภูมินะคะชัยภูมิมาผ่านขอนแก่นถ้าพูดถึงว่าเข้ามาที่ถนนหมายเลขสิบสองก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะอ่าเริ่มต้นที่ขอนแก่นก็แล้วกันนะคะขอนแก่นนะคะตีก็มุ่งหน้ามาจากขอนแก่นก็แล้วกันมาจากขอนแก่นผ่านกาฬสินธุ์และจะไปสู่อ่าไปไม่ถึงน่าจะถึงส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะคะของอ่าจังหวัดมุกดาหารเนาะถ้าพูดถึงจังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคนก็มีชายแดนติดกับลาวทางฝั่งสะหวันนะเขตเนาะจะมีสะพานมิตรภาพนะคะเพราะว่ามีด่านพรมแดนมิตรภาพที่เป็นด่านสากลอยู่ทางนั้นก็เท่าที่รู้นะคะก็เห็นรถเนี่ยค่ะรถสิบล้อวิ่งเยอะนะคะน่าจะเป็นจุดที่อีกจุดหนึ่งก็แล้วกันนะที่เป็นด่านสากลที่มีการขนส่งสินค้านะคะพี่ๆทุกท่านเลยเนาะก็ตีก็ไม่เคยไปหรอกนะคะด่านพรมแดนทางมุกดาหารเพิ่นเห็นเพื่อนบอกว่ามีสะพานมิตรภาพไทยลาวที่สวยมากๆนะมีโอกาสตีก็อยากจะไปสัมผัสเหมือนกันนะคะมีโอกาสตีก็อยากไปสัมผัสอยากไปจะไปดูเหมือนกันนะคะว่าด่านพรมแดนทางนี้จะจะสวยงามสมคำล่ำลือไหมไว้มีโอกาสเดี๋ยวตีจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูไปชมกันเนาะแต่วันนี้นะคะจะไปแค่ส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารไปถึงแค่เขาขาดอยู่ที่อำเภออ่าเขาเรียกว่าเขาขาดเรียกว่าเขาขาดเลยเนาะเอาเอาเอาง่ายๆตีก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงให้ถูกนะคะอ่ะจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดมุกดาหารนะคะจุดนี้บอกไปเลยเลยว่าเป็นถนนหมายเลขสิบสองที่มีจุดเป็นแบบสวยงามมากๆนะคะเป็นเขาขาดที่มีวิวสวยจริงๆนะคะเป็นถนนที่สวยมากๆก็แล้วกันเพราะเป็นถนนเพิ่งก็น่าจะสร้างได้ประมาณสักสี่ปีแล้วมั้งถ้าตีจำไม่ผิด สาม สี่ ห้า ปีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตีมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเนาะเห็นหลายช่อง YouTube เพิ่นหลายช่องหลายเพจหลายช่อง YouTube เพิ่นก็มาลงแล้วเนาะตีก็เคยมารีวิวแล้วครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองครั้งถ้าตีจำไม่ผิดนะนี่แหละค่ะมาทีไรก็บอกว่าตื่นเต้นมากนั่งไม่ติดเลยนะคะวันนี้ก็มาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วตีก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูไปชมเหมือนกันละจ้าแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราก็รีวิวบนเส้นทางนี้กันก่อนนะคะเส้นทางหมายเลขสิบสองนี่แหละค่ะเป็นเส้นทางตัดใหม่เนาะว่าตัดใหม่ก็ว่าไส้นะคะคราวก่อนที่ตีมาเนาะปั๊มน้ำมันยังไม่ค่อยมีเยอะนะคะปั๊มน้ำมันเห็นมีปั๊มน้ำมันอ่าปั๊มหนึ่งนะคะบนเส้นทางหมายเลขสิบสองนี้นะคะก็เดี๋ยวนี้โอ้โผล่ขึ้นมาหลายปั๊มแล้วนะคะบอกได้เลย เส้นทางหมายเลขสิบสองนี่น่าจะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะตีว่าเริ่มมีร้านค้าร้านขายร้านขายส้มตำไก่ย่างร้านขายอาหารตามสั่งนะคะพี่พี่เอฟซีท่านเกิดขึ้นมาเยอะมากนะคะและก็ปั๊มน้ำมันนี้หลายแห่งแล้วนะคะปั๊มน้ำมันเท่าที่ตีเห็นเนาะนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะคือการพัฒนาของเมืองไทยนะคะบอกได้เลยไม่เคยเหมือนเก่าเหมือนเดิมและถนนนะบางจุดบางช่วงบางตอนเนาะเพื่อนก็ปรับปรุงใหม่อีกนะคะลาดยางใหม่อีกดำเงาวับนะอย่างฝั่งโน้นนะคะทุกคนฝั่งโน้นก็มีจุดลาดยางใหม่อีกนะคะนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยไม่เคยหยุดนิ่งไม่เคยหยุดพัฒนาพัฒนาแล้วพัฒนาอีกพัฒนาเรื่อยๆไปไม่เคยหยุดพัฒนานะคะและก็ถนนเนี่ยตีบอกได้เลยวิ่งดีมาตั้งแต่อ่าเพื่อเรียกว่าวิ่งไม่สะดุดก็แล้วกันนะคะตั้งแต่ขอนแก่นมาเลยนะคะเพราะว่าตีมาประจบกับถนนหมายเลขสิบสองอยู่ที่ขอนแก่นเนาะเพราะว่ามีตีเองมาจากชัยภูมินะคะตีมาจากชัยภูมิก็มาอ่าผ่านทางอ่าออกมาทางโคกโพไซนะคะผ่านพานจาผ่านพะยืนผ่านพะยืนก็ออกมาอยู่สู่ตัวเมืองขอนแก่นผ่านตัวเมืองขอนแก่นมาแล้วก็มุ่งหน้ามาทางพี่ละหลายๆทางอ่ายางตะลงยางตลาดเนี่ยบนถนนหมายเลขสิบสองเนาะพี่ๆทุกท่านก็หลายอ่าผ่านหมู่บ้านชนบทผ่านตัวอำเภอผ่านตัวจังหวัดมานะคะถนนเส้นนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นถนนที่สะดวกสบายมากๆนะคะถ้าพูดถึงวิวและบรรยากาศนะคะถ้าเฮาที่ตีขับรถผ่านมาเนาะเพื่อนกำลังทำไร่ทำนานะคะเพื่อนกำลังเพื่อเรียกว่าไถให้ไถนาแต่ที่สำคัญรู้ไหมคะตีขับรถผ่านมาเห็นเพื่อนไถนาเนาะมีนกบินตามตามหลังรถด้วยนะมีนกบินเอออยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่นี่เพื่อนแบบเพื่อนไม่ทำลายนกนะเพื่อนไม่ทำลายเป็นน่าจะเป็นอ่าพื้นที่เพื่อนเรียกว่าเป็นสัตว์สัตว์สงวนบางชนิดหรือเปล่านกเนาะนกก็มีบางชนิดที่เป็นสัตว์สงวนนะคะอย่างเช่นนกกระย่างขาวนกอ่าอะไรอีกถ้าเป็นบ้านตีนี่โอ้ยจับปิ้งกินหมดนะทำลาบด้วยนะคะตอนนี้เราก็ใกล้ๆจะเข้าสู่เขาขาดกันแล้วนะคะจุดเชื่อมต่อตอนนี้น่าจะเข้าเขตน่าจะเข้าเขตเอาพูดถึงจุดเชื่อมต่อกันแล้วกันเนาะน่าจะเข้าจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดมุกดาหารนะคะถ้าเท่าที่ตีได้ไปศึกษาหาข้อมูลเนาะหากผิดพลาดประการใดตีก็ต้องขออภัยนะคะถนนอ่าเขาเรียกว่าเขาขาดจุดที่ตีไปรีวิวนี้จะอยู่ขอบเขตอ่า จังหวัดมุกดาหารนะคะอยู่ที่อำเภอคำสะอีนะคะคำสะอีหรือคำสะอินนี่แหละค่ะเห็นกล้องกับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่าเพื่อนให้วิ่งเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าอีกเก้าสิบเมตรมีกล้องนะคะนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยนะคะมีก็เรียกว่ามีตาทิพย์นะคะขนาดนี้ค่ะเขตนี้ไม่มีบ้านคนไม่มีชุมชนนะคะไม่มีชุมชนเลยค่ะแต่เพื่อนก็ตั้งกล้องติดไว้นะคะนี่แหละค่ะประมาทไม่ได้เด้อถนนเมืองไทยนะคะนั่นแหละค่ะก็ขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยเด้อค่ะเป็นคนไทยเพื่อนก็จะมีใบไปถึงบ้านถ้าเป็นคนลาวนะคะอาจจะโดนลัดข้างหน้าหรืออาจจะอ่ารอดนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะดูค่ะนี่คือถนนเมืองไทยโอ้ยจุดนี้บอกได้เลยว่าสวยมากมากค่ะนี่ค่ะโอ้โหยอมรับนะคะการก่อสร้างถนนเพื่อนบางจุดก็ชำรุดแล้วค่ะทุกคนเห็นข้างบนเนี่ยเป็นเจือนๆลงนะคะเรียกว่าอะไรอ่าดินทรุดอะดินทรุดเนาะข้างบนเนาะนั่นแหละค่ะโอ้โหสวยงามมากๆนะคะนี่แหละค่ะคือจุดไฮไลท์ของวันนี้นะคะที่ตีจะพาพี่พี่ เอฟ ซี มาดูค่ะโอ้โหสวยงามมากๆถนนหนทางดูค่ะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดมุกดาหารนะคะอีกไม่ไกลค่ะแต่ก็เรียกว่าเขตนี้น่าจะขึ้นกับอำเภอคำสะอีเนาะพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนอยู่ที่อำเภอคำสะอีจังหวัดมุกดาหารคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเผื่อผ่านไปทางนั้นจะได้แวะกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาด้วยนะคะนะคะอาพูดเล่นนะหยอกๆนะถ้าใครอยู่แถวนั้นก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนอยู่แถวอำเภอคำสะอีเนาะนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยนี่คือถนนหมายเลขสิบสองนะคะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะบอกได้เลยว่าตีนั่งไม่ติดเลยนะคะเห็นแบบนี้นะคะอันนี้จะไปสู่มุกดาหารนะคะถนนหมายเลขสิบสองดูค่ะความสวยความงามโอ้ยความอลังการงานสร้างใครขับรถมาตีเห็นนะตีเห็นนะมีคนจอดถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะคะและตอนนี้ก็จะกลับนะคะไปหาที่กลับรถเพื่อไปถ่ายภาพอีกฟากหนึ่งเนาะเพื่อไปถ่ายอีกฟากหนึ่งของอ่าของเส้นทางนี้ก็แล้วกันนะคะโอ้ยถ้ามีโดรนบินข้างบนนี่ยิ่งสวยนะคะพี่ๆจีท่านนี่แหละค่ะโอ้โหดูค่ะนี่คือมาจังหวัดมุกดาหารเข้าเขตจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆทุกท่านก็มาถึงจุดนี้นะคะตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะจากกันไปด้วยบรรยากาศบนถนนหมายเลขสิบสองช่วงเขาขาดนะคะทุกคนช่วงเขาขาดเดี๋ยวตีจะพาชมบรรยากาศข้างบนบอกได้เลยว่าจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดของถนนต่างจังหวัดเมืองไทยนะคะย้ำว่าอยู่ถนนต่างจังหวัดนะคะดูเอาค่ะความเจริญความสวยความงามนะคะบอกได้เลยว่าเห็นแล้วอึ้งนะคะถ้าพูดถึงตามความเป็นจริงเนาะถนนเส้นนี้นะคะ คนลาวไซลัดนะคะคนลาวบางคนก็แล้วกันที่มีรถเนาะที่มีรถนะคะไซเป็นทางลัดระหว่างจังหวัดหนองคายออกมาสู่จังหวัดอ่าออกมาทางนี่แหละค่ะสะหวันนะเขตนี่แหละค่ะพี่ๆทุกท่านออกมาสะหวันนะเขตเนี่ยออกมาทางจังหวัดมุกดาหารทะลุออกสะหวันนะเขตนี่แหละค่ะถนนเส้นนี้คือเป็นทางลัดนะคะโอ้โหนี่แหละค่ะบางครั้งนะคะขับมาก็เห็นรถลาววิ่งผ่านเหมือนกันเนาะก็หลายๆคนนะคะถ้าพูดถึงว่าวันนี้ตั้งใจมาที่นี่ไหมอ่าวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่แต่แต่ว่าก็ตั้งใจมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟตะไลล้านเนาะอยู่ที่บ้านกุดว่านะคะอยู่ที่บ้านกุดว่าตำบลถ้าติจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะถ้าพูดถึงว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านภูไทยนะคะเป็นหมู่บ้านภูไทยที่มีประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามและน่าหลงใหลมากๆนะคะถ้าใครมาถึงจังหวัดคอนเออถ้ามาใครมาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วอย่าลืมมาเที่ยวชมจุดนี้นะคะบอกได้เลยตีเห็นน่ะบางคนผ่านมาได้จอดถ่ายรูปจอดถ่ายรูปนะจอดถ่ายรูปเพราะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามนะคะบนท้องถนนเมืองไทยเป็นถนนต่างจังหวัดที่สวยงามมากๆถนนตัดผ่านและแบ่งภูเขาออกเป็นสองฟากนะคะออกเป็นสองฟากที่สวยงามมากๆยอมรับนะคะคนไทยทำได้ทุกอย่างจริงๆฝีมือคนไทยไม่ธรรมดานะคะ
ลิ้นคือยาวแท้หือเพิ่นเฮ็ดมันนี่ให้พอมันหือ <laughs> หือเหี่ยวใส่ตัวนี้เออมีเหี่ยวใส่นี่ จับ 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 จับ